สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างพาราไดซ์ศรีนครินทร์นะครับ เป็นงานคอนเสิร์ตของน้องไรอัลกาจบัณฑิต เดี๋ยวเราลองมาชมบรรยากาศหน้างานกันก่อนนะครับ ตอนนี้ FC น้องไรอัลมากันเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ลองดูก่อนนะ สวัสดีครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างเวทีนะครับ เห็นได้ว่าแม่ๆมากันเต็มเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้หน้าเวทีมีการเต้นสนุกสนานกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นบันไดเลื่อนไปดูด้านบนนะครับ ว่าพื้นที่กว้างแค่ไหน วันนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับรับ พื้นที่แม่ๆมานั่งกันได้เยอะเลยครับ ชั้นหนึ่งน่าจะเต็มแล้วครับ ตอนนี้ มีแม่ๆได้ทยอยจับจองพื้นที่ชั้นสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง เดินดูข้างด้านล่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง หน้าเวทีสนุกสนานกันมากเลยนะครับ ตอนนี้ อีกสักพักเรามาชมบรรยากาศต่อกันนะครับ ขอบคุณครับ